เกษตรจงส่งความรู้
ทำปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำใช้เองใช้ตั้งแต่คุมค่าถึงออกรวงใช้อย่างคุ้มค่าราคาถูก การทำนาปลูกข้าวหรือการปลูกผักไม้ผล นอกจากเราจะใช้ปุ๋ยเม็ดเป็นปุ๋ยหลักแล้ว เรายังสามารถทำปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ด ใช้เพื่อให้ธาตุอาหารเสริมโดยการทำปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดแบบง่ายๆต้นทุนถูกกว่าท้องตลาด สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและท่านผู้ชม การทำนาหรือการปลูกพืชผักจำเป็นที่จะต้องใช้ปุ๋ยเพื่อเร่งการเจริญเติบโตหรือเร่งให้ออกดอกออกผลให้มีคุณภาพสมบูรณ์ที่สุดท้ายคลิปนี้มีสิ่งดีๆมาฝาก ถ้าใครดูไม่จบคลิปถือว่าพลาดโอกาสดีๆนะครับ การใส่ปุ๋ยจำเป็นจะต้องใช้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลัก N P K ธาตุอาหารรอง อย่างเช่น โบรอน สังกะสี แมกนีเซียม แคลเซียม เหล็ก เป็นต้น และธาตุอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นการใช้ทางดินหรือการให้ธาตุอาหารเสริมทางใบ ปุ๋ยเม็ดที่นิยมใช้กันอยู่ ถือว่าเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลัก แต่ในช่วงข้าวหรือพืชผัก ไม้ผลที่อยู่ในระยะการเจริญเติบโต ในช่วงต่างๆนั้น เราจำเป็นจะต้องใช้ธาตุอาหารรองมาช่วยเร่งในการเจริญเติบโตหรือเพิ่มคุณภาพของผลผลิต ให้สมบูรณ์ ให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณค่า นั่นก็คือการใช้ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางใบมีแนวทางในการเลือกใช้ตามความนิยมหรือความเหมาะสม เช่น การใช้ปุ๋ยน้ำ การใช้ปุ๋ยเกล็ด วันนี้มีวิธีหรือขั้นตอนการทำปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดมาฝาก ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ ราคาต้นทุนถูกกว่าปุ๋ยสำเร็จในท้องตลาด 1. การทำปุ๋ยน้ำ RD Plus ซึ่งเป็นปุ๋ยน้ำที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริม เช่น โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน โบรอน สังกะสี แมงกานีส และธาตุเหล็ก การทำปุ๋ยน้ำ วัสดุที่เราจะต้องจัดหาหรือเตรียม 1. โพแทสเซียมไนเตรต หรือปุ๋ยสูตร 13-0-46 จำนวน 2 กิโลกรัม 2. แคลเซียมไนเตรต หรือปุ๋ยสูตร 15-0-0 จำนวน 2 กิโลกรัม 3. แมกนีเซียมไนเตรต หรือปุ๋ยสูตร 00 จำนวน 2 กิโลกรัม 4. กรดบอริกจำนวน 1 กิโลกรัม 5. สังกะสีซัลเฟตจำนวน 1 กิโลกรัม 6. แมงกานีสซัลเฟตจำนวนครึ่งกิโลกรัม 7. เหล็กซัลเฟตจำนวนครึ่งกิโลกรัม 8. EDTA หรือเอทิลีนไดอะไมน์เตตราอะซิติกแอซิด ซึ่งสารตัวนี้เป็นสารที่สำคัญ สามารถใช้ได้ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ แล้วก็ทางอาหาร เป็นตัวที่ช่วยจับโลหะในน้ำ หรือเป็นตัวช่วยปรับ pH ของน้ำ วิธีผสม 1. เติมน้ำสะอาดจำนวน 20 ลิตร ในถังน้ำขนาดบรรจุ 50 ลิตร 2. เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เราจะต้องใส่ให้เรียงตามตัวธาตุอาหารให้ถูกต้อง ใส่กรดบอริกแล้วคนละลายให้เข้ากับน้ำ 3. ใส่สังกะสีซัลเฟตคนให้ละลายเข้ากับน้ำ 4. ใส่แมงกานีสซัลเฟตคนละลายให้เข้ากับน้ำ 5. ใส่เหล็กซัลเฟตคนละลายให้เข้ากับน้ำ 6. ใส่ EDTA คนละลายให้เข้ากับน้ำ 7. ใส่แคลเซียมไนเตรตคนละลายให้เข้ากับน้ำ 8. ใส่แมกนีเซียมไนเตรตคนละลายให้เข้ากับน้ำ 9. ใส่โพแทสเซียมไนเตรตแล้วคนละลายให้เข้ากับน้ำ ต้องคนละลายให้หมด เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำ RD Plus จำนวน 50 ลิตร รวมธาตุอาหารทั้ง 8 ชนิด ในน้ำ 50 ลิตร ต้นทุนก็จะตกประมาณลิตรละ 20 บาท วิธีการใช้โดยการฉีดพ่นทางใบ เราสามารถฉีดพ่นพร้อมกับการฉีดยาคุมฆ่าหญ้าในอัตรา 500 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นในระยะแตกกอ หรือข้าวอายุประมาณ 20-30 วัน ในอัตรา 1,000 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นในระยะข้าวตั้งท้อง หรือข้าวอายุประมาณ 40-50 วัน ในอัตรา 1,000 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นข้าวในระยะสร้างน้ำนม หรือข้าวอายุประมาณ 60-75 วัน ในอัตรา 1,000 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตร 2. ใช้กับผัก ให้ฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วัน ในอัตรา 30-50 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ใช้กับไม้ผล ให้ฉีดพ่นทุก 10-15 วัน ในอัตรา 30-50 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร การทำปุ๋ยเกล็ด ออดีโก ซึ่งเป็นปุ๋ยเกล็ดที่ใช้เร่งการเจริญเติบโต เป็นการเพิ่มคุณภาพของผลผลิต โดยใช้ปุ๋ยเกล็ดเพียงแค่ 3 ตัว แล้วสามารถผสมออกมาเป็นปุ๋ยเกล็ดได้ 3 สูตร สิ่งที่ต้องการเตรียมหรือธาตุอาหารที่เราจะต้องเตรียมก็คือ 1. ปุ๋ยยูเรีย หรือปุ๋ยสูตร 4600 จำนวน 14 กิโลกรัม 2. โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟต หรือปุ๋ยเกล็ดสูตร 12 60 0 จำนวน 24 กิโลกรัม 3. โพแทสเซียมไนเตรต หรือปุ๋ยเกล็ดสูตร 13 0 46 จำนวน 25 กิโลกรัม รวมแล้วเราจะใช้ปุ๋ยเกล็ดทั้งหมดประมาณ 63 กิโลกรัม วิธีการทำปุ๋ยเกล็ดหรือการผสม สูตรที่ 1 ใช้ปุ๋ยยูเรียหรือ 4600 จำนวน 10 กิโลกรัม ใช้โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตหรือปุ๋ยเกล็ดสูตร 12 60 0 จำนวน 7 กิโลกรัม 3. ใช้โพแทสเซียมไนเตรตหรือปุ๋ยเกล็ดสูตร 13 0 46 จำนวน 5 กิโลกรัม ก็จะได้ปุ๋ยเกล็ดสูตรที่ 1 จำนวน 22 กิโลกรัม ตกต้นทุนกิโลกรัมละ 65 บาท สูตรที่ 2 ใช้ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ย 4600 จำนวน 1 กิโลกรัม ใช้โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตหรือปุ๋ยเกล็ดสูตร 12 60 0 จำนวน 14 กิโลกรัม ใช้โพแทสเซียมไนเตรตหรือปุ๋ยเกล็ดสูตร 13 0 46 จำนวน 6 กิโลกรัม ก็จะได้ปุ๋ยเกล็ดสูตร 2 จำนวน 21 กิโลกรัม ต้นทุนตกกิโลกรัมละ 72 บาท สูตรที่ 3 ใช้ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยสูตร 4600 จำนวน 3 กิโลกรัม ใช้โมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตหรือปุ๋ยเกล็ดสูตร 12 60 0 จำนวน 3 กิโลกรัม ใช้โพแทสเซียมไนเตรตหรือปุ๋ยเกล็ดสูตร 30 46 จำนวน 14 กิโลกรัม ก็จะได้ปุ๋ยเกล็ดสูตรที่ 3 จำนวน 20 กิโลกรัม ตก กิโลกรัมละ 70 บาท ข้อควรระวัง เพื่อเป็นการป้องกันในการใช้ไม่ให้สับสน ปุ๋ยทั้ง 3 สูตร ก็แนะนำ ให้ ผสมสีใส่อาหารให้แตกต่างกันไปในแต่ละสูตร สูตรละ ประมาณ 5 ซองพอนะครับ ให้เป็นสีสันที่เราสามารถสังเกตได้ว่า สูตรที่ 1 สีอะไร สูตรที่ 2 สีอะไร และสูตรที่ 3 สีอะไร วิธีการใช้ ปุ๋ยเกล็ด สูตรที่ 1 เราจะได้ปุ๋ยสูตร 28 19 10 เพื่อใช้ในการเร่งใบ เร่งลำต้น สูตรที่ 2 เราจะได้ปุ๋ยสูตร 14 40 13 เพื่อเร่งรากก็เร่งการออกดอก สูตรที่ 3 เราก็จะได้ปุ๋ยเกล็ดสูตร 18 9 32 เพื่อใช้ในการเพิ่มคุณภาพผลผลิต ให้สมบูรณ์ การใช้ปุ๋ยทั้ง 3 สูตร ถ้าใช้ในข้าว ก็ให้ใช้อัตรา 500 ถึง 1,000 กรัม ผสมกับน้ำ 200 ลิตร ถ้าใช้กับผัก หรือไม้ผล ให้ใช้ในอัตรา 300 ถึง 500 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร สรุปเพื่อเป็นข้อสังเกต ปุ๋ยน้ำ ที่เราทำ สามารถใช้ได้ทันทีและใช้ได้ตั้งแต่ ระยะข้าว 5-7 วัน คือสามารถใช้ได้พร้อมกับการฉีดพ่นยาคุมฆ่าหญ้า ไปจนถึง ข้าว ออกรวงสุดหรือระยะ สร้างน้ำนม ส่วนปุ๋ยเกล็ด เราก็จะเริ่มใช้ในระยะ ตั้งแต่ข้าวแตกกอ ไปจนถึงระยะสร้างน้ำนมเช่นเดียวกัน เป็นไงบ้างครับเกร็ดความรู้ ที่ได้สรรหามาฝาก กับ ทุกคนในวันนี้ คิดว่าเป็นประโยชน์มากพอสมควร ในสภาวะที่ ปุ๋ย มีราคาแพงทำปุ๋ยน้ำทำปุ๋ยเกล็ด ใช้เองและสามารถใช้ได้ ดีมีราคาถูกกว่าท้องตลาดก็ขอฝาก ให้ทุกคนได้นำ ไปเป็นข้อมูลในการปรับใช้ ฝากกดติดตามและช่วยประชาสัมพันธ์ ให้เพื่อน เกษตรกรที่ยังไม่มีช่องทางศึกษาหาความรู้เข้ามาศึกษาหาความรู้ด้วยกันในช่องทาง ของเกษตรจงส่งความรู้ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านทำปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเกล็ด ใช้ตามวัตถุประสงค์ สามารถลด ต้นทุนการผลิต ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ